One more.
One planet.
โอ้122เออมันเป็นเลน่าดิก่อน double door double door เลน่า double door นะน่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 ะพี่ขวาพี่กรณ์น่ะตัวหนึ่งเลน่าขวาตัวหนึ่งนะเลน่าตัวหนึ่งรู้เฮ้ย
โอ้
ว้ายและเสกเขาเดินแบบไม่รู้เรื่องมันไม่รู้อ่ะตัวหนึ่งโอ้มันก็ยัง
มาอุ้ยสะดุ้ง
One more, one more.
คนได้
ร้อยเอแตกได้สายแล้ว
แล้วพี่จะว้าไปแล้วยิงไงปะ
ก้อนเพื่อน
My here.
สวยพี่กรณ์มามีเลน่าอีกก่อนหลังพี่กรณ์เกลนั่นไงอ่านผ่า
พี่ก่อนเอาให้จริง
โอ้ สโมสโมลัดลัดลัดคอมเมนต์พี่กรณ์ถอยเลยนะ
เทพสงคราม